ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีนะครับก็ได้มีการเปิดโครงการแว่นตาผู้สูงวัยในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีณสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขตสามครับ มูลนิธิสงเคราะห์เด็กสภากาชาดไทยก่อตั้งขึ้นโดยพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอุปนายิกานะครับผู้อำนวยการสภากาชาดไทยเมื่อวันที่สิบเจ็ดกันยายนพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่มีภารกิจอุปการะเลี้ยงดูเด็กกำพร้าที่มารดาคลอดแล้วทอดทิ้งนะครับไว้ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์และโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชาเพื่อเตรียมความพร้อมด้านร่างกายจิตใจอารมณ์สังคมของเด็กก่อนส่งเด็กเข้าสู่สถาบันครอบครัวนะครับเปิดดำเนินการตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่จนถึงปัจจุบันได้ช่วยเหลือเด็กๆไปแล้วกว่าห้าร้อยเจ็ดสิบเก้ารายด้วยกันครับ
ต่อมาค่ะมูลนิธิเนี่ยก็ได้น้อมนำพระราชกระแสรับสั่งนะคะหารือกับห้างแว่นท็อปเจริญค่ะผู้ให้การสนับสนุนออกให้บริการตรวจสายตาและก็ประกอบแว่นนะให้กับเด็กที่ยากไร้ที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารโดยจัดทำโครงการแว่นตาผู้สูงวัยในสมเด็จพระเทพรัตน์แล้วก็มีการตรวจวัดสายตาให้กับผู้สูงวัยที่อายุสี่สิบห้าปีขึ้นไปนะคะเพื่อให้ผู้สูงวัยที่ยากไร้เนี่ยแหละสามารถดูแลช่วยเหลือเด็กๆที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารได้มีชีวิตที่ดีขึ้นค่ะโดยกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการก็ได้คัดกรองผู้สูงวัยที่มีอายุสี่สิบห้าปีขึ้นไปนะคะแล้วก็มีปัญหาด้านสายตามาเข้ารับบริการจากผู้เชี่ยวชาญด้านสายตาของห้างแว่นท็อปเจริญเดือนละหนึ่งคนนะคะแล้วก็คนละสี่ร้อยคนค่ะเพื่อจะประกอบแว่นตาให้กับผู้สูงวัยด้วยนะคะนี่ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีนะคะโครงการแว่นตาผู้สูงวัยในสมเด็จพระเทพรัตน์นะคะที่จะมาทำให้กลุ่มนี้เนี่ยสามารถเล่น้องๆได้นะคะ
ครับ